สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมไผ่ปลูกประดับสวยงาม ไผ่ลำใหญ่นะคะ แล้วก็ใช้ลำจาก ลำต้นของเขาได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นไผ่ยักษ์ราชธานี2สี ชุดที่เห็นเป็นขุดเง่านะคะ อันนี้ขุดเง่ามาชำใส่กระถาง แข็งแรงสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับต้นนี้ ลายของเขาสวยมากค่ะ แต่ละข้อปล้องนะคะจะลายแตกต่างกันไปเลย ตอนนี้ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ2เมตรนะคะ สำหรับท่านใดที่ สนใจไปปลูกนะคะ ตัวนี้ก็สามารถปลูกแบบเป็นแนวตั้งตรงอยู่หน้าบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็ ใช้งานจากลำต้นของเขาได้นะคะ นอกจากจะเป็นแบบ ขุดเง่านะคะ ก็ยังมีเป็นแบบกิ่งตอน ถ้าใดสนใจต้นพันธุ์ทักมาพูดคุยกับทางสวนได้ ที่เพจ Facebook สวนธนพัฒน์สกลนคร แอดไลน์เพิ่มเติมค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 ติดตามรับชมคลิปวิดีโอ ต้นพันธุ์ได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ